สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ วันนี้สองสาวจะไปไหนกันคะ พ่วงกันไปไหนกลางวันแสกๆ ไปหาเจาะเลือดเหรอคะ เจาะทั้งสองเลยบอ
สองเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวตัวครับป้าบุตรี
เจาะหนึ่งตัวแต่ว่าเอาน้ำฝนไปด้วย อ้าวน้ำฝนไม่เจาะแล้วน้ำฝน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าหมอไม่มานะคะ หมอไม่มาเจาะแล้วนะคะ หมอให้ไปเองนะคะ จะวิ่งตามรถแล้วได้นี่ มาเรียมาตามมาตามมา โรงพยาบาลก็ไม่อยู่ไกลนะคะก็อยู่ไกลเด้อโรงพยาบาลอยู่ใกล้ หมอนัดประมาณบ่ายโมงนะคะ กล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะคะหนูใช้มือจับเอานะคะ ตอนนี้มันก็จะ สั่นๆหน่อย เราจะไปดูว่าวันนี้มีช้างประมาณกี่เชือกนะคะ กี่เชือก ก็จะไปฝั่งนี้นะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้าก็เดินออกจากซอยหน้าบ้านมา เอ้า ชั่งน้ำหนักแล้วใครจะจับป้าใครจะจับน้ำฝน ไม่น่าไม่ไม่ต้องเอาน้ำฝนไปด้วยหรอ ถ้าเขาจะชั่งน้ำหนักไม่ต้องเอาน้ำฝนไปด้วย เขาเขาไม่ได้เอาของมาดิเขาจับน้ำฝนไม่ได้ ฮะ งั้นเราไปรอเราไปรอสาวๆอยู่ข้างหน้า เราจับน้ำฝนไม่ได้นะคะ ถ้าเขาชั่งน้ำหนักจะทำยังไงนี่ไม่มี ควรคนเดียวเอาช้างมาสองตัวเอามาทำไม <laughs> น้ำฝนเขาติดคุณป้านะคะเขาติดคุณป้านะคะก็เอาไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ อะไรดูหางช้างบอก หางช้างจะพาวิ่งใช่ไหม <laughs> น้ำฝนไม่วิ่งหรอกน้ำฝนชินแล้ว น้ำฝนเป็นช้างที่ไม่ตื่นตระหนกนะคะเพราะว่าเขาชินกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเสียงพลุเสียงอะไรนะคะเขาไม่วิ่งนะคะ น่าจะชั่งน้ำหนัก อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะเราไปดูข้างหน้าก่อน เราไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ อ๋อใช่เขาชั่งน้ำหนักจริงๆด้วยนะคะ อ่าก็มีช้างมาหนึ่งสองสามสี่สี่เชือกนะคะสี่ห้าเชือกห้าหกเชือกนะคะแต่ต้องวนลบไปบอกพี่พรต่อ ต้องเอา น้ำฝนไปเก็บไว้ก่อนแน่ๆเลยเพราะว่าเขาต้องชั่งน้ำหนัก หรือไม่ก็ให้น้ำฝนอยู่ข้างล่างก็ได้ เขาชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักจ้า กำลังกำลังต่อคิวกันชั่งน้ำหนัก สรุปเอาน้ำฝนไปผูกไว้เหรอ อ่ะไม่ให้น้ำฝนไปด้วยนะคะ เอาน้ำฝนไปไว้ในป่าก่อนนะคะตอนนี้ เพราะว่าน้ำฝนไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้โดนหมอเรียกนะคะหมอเรียกเชือกเดียวก็จะเป็นคุณป้าบุญศรีนะคะ อ่ะก็เอาไปเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ร้องใหญ่เลยนะคะตอนนี้เพราะว่า <laughs> น้ำฝนไม่ได้ไปด้วยนะคะ ป้าไปเชือกเดียวป้าจะยอมไปไหมนี่ แหมพาวิ่งซะเนาะพาวิ่งซะเนาะ น้ำฝนร้องนะคะ คุณป้ากำลังเดินไปนะคะ <laughs> เพราะว่าน้ำฝนก็ร้องหาคุณป้านะคะคุณป้าก็ ร้องหาน้ำฝนเหมือนกัน <laughs> เราจะมาดูว่า น้ำหนักคุณป้าเท่าไหร่กันนะคะ เขาให้ชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ เขาให้ชั่งน้ำหนักด้วย กลัวตาชั่งไหมนี่ เดินไปขึ้นตาชั่งเลยเด้อคนเก่ง คุณป้าคนเก่งนะคะ เดี๋ยวมีหมออยู่รองรับอยู่นะคะ ก็มีช้าง หลายเชือกนะคะหลายเชือก เดี๋ยวไปดูน้ำหนัก อืม น้ำหนักคุณป้าบุญศรีกันนะคะว่า จะหนักเท่าไหร่นะคะ กลัวไหมนี่ กลัวตาช่างบ่ บุญศรีค่ะ
ติดติดกับหลาน
ร้านไม่ได้มาด้วยนะคะ อ่ะกลัวไหมกลัวไหม
ไป ขึ้น ไป เออ
กลัวกลัวกลัว
เออ
ไม่หรอกน่าจะเป็นเขากลัวด้วยเลย <laughs> กลัวกลัว แอบกลัวแอบกลัวเฮ้า เฮ้าหนึ่งเฮ้า สองเก้า เท่าไหร่
โอ้นิ่ง
สองเก้า เฮ้าหนึ่งเฮ้า สองเก้าเจ็ดศูนย์ ประมาณเท่าไหร่ พอแล้ว ประมาณสองเก้าเจ็ดศูนย์แหละถ้าลบน้ำหนักพี่ขวัญออกก็จะประมาณ สองพันเก้าร้อย พี่ขวัญก็หนักประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
โอ้
ป้าเขากลัวนะคะนานๆเขาจะได้ชั่งนะคะ
โอ้
<laughs>
ควานหนักเท่าไหร่คะ
สิบครับสิบสอง
ควานหนักหกสิบสองพี่ฟ้า
วันหนักหกสิบสองไปแล้วกลัวกลัว <laughs> ไม่ค่อยได้ขึ้นนาน อ๋อถ้าถ้ามันทำงานมันจะสั่น เอ๊ ก็มีช้างมากันเยอะแยะเลย ไทยวัดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูข้างในนะคะ อ่ะมาถึงก็อาบน้ำเลย <laughs> คลายร้อนคลายร้อนนะคะ อาบน้ำให้คุณป้าก่อนอย่าวิ่งไปหาน้ำฝนเด้อยังไม่เสร็จเด้อเนี่ย <laughs> เจ้าของเอาออกจากอือช้างเอาออกจากอือเชือกอื่นหน่อย เอาออกจากอือเชือกอื่น น้ำแรงมากเลยด้วยนี่ ปะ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  อาบน้ำเอาน้ำสวยๆเร็วสาวสวย นานๆหนึ่งปีจะได้ขึ้นตาชั่งทีใช่ไหมพี่ขวัญปะปะปะ ของหลวงแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ของเราด้วยนะ โอ้เตรียมพร้อมแล้วบอก ไปเลยปล่อยเลย อ่ะ เก่งมาก
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆละนั่งดีๆ
อ่าคุณป้านั่งนะคะนั่ง
เดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หมอ หมอ ข้างข้างนี้ได้ไหม
ได้
เพราะเพราะเพราะว่าข้างนี้เลือดเยอะ
ครั้งนั้นเรียกเยอะต้อง
อย่างวะ
อ่าคุณหมอก็ป้อนกล้วยนะคะ
ช้างสวยมาก
เลือดปั้น
ร้องคิดถึงหลานสาวหลานสาวไม่ได้มาด้วย <laughs> ติดหลานมาก
อ๋อ
หลานนี่หมายถึงช้างเหรอครับ
จ้ะช้างตัวเล็ก
ช้างตัวเล็ก
อีกลูกอีกเชือกตัวหนึ่งค่ะ
ว่าได้เลือดสร้างเอาเลือดฟางนะ
<laughs> คุณป้าต้องนั่งนะคะนั่งนั่งนะคะ
ร้อย เก่ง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 
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อหลาน ผู้แม่ผู้ลูกตาอยู่ ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
เป็นปลาอะไรวะ
ถามว่าหงายทางพันอู้
จังพัน
<laughs> อ่ะจับจับมือหมอนะคะ น่ารักนะคะคุณป้าบุญศรีน่ารัก
เออไปถามว่าคนถูกสองปี
ถามถาม
เนี่ยเราเก่งเขาถามให้
สามพันแพงก็กันปลา
อุ้ยป้ายังยัง
ไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วบอกแม่นบอกจ๊ะเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
ไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะเข้าไป ไอ้อย่างอาหารนะครับไปดูต่อไปเนี่ย ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง สมกับร้องเลย <laughs> มันไม่ลงบันได อ่ะกลับแล้วนะคะแป๊บเดียว <laughs> กลับแล้วนะคะ โอ้มีช้างงาด้วย ช้างงาก็มี อ๋อมาด้วยกันน่าจะมาด้วยกัน คุณป้าน่ารักสุดยอด ยกโป้ให้เลยนะคะสำหรับป้าบุญศรี <laughs> สาวสวย ไปกลับบ้านไป ไปหาหลานสาวไป ไปแล้วนะคะไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะ มาแบบร้องๆแต่ว่าแต่ว่าคุณป้าง่ายนะคะง่ายนะคะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าเขาจะใช้เสียงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะใช้ร้องเสียงดังเป็นตามปกติของน้องช้างนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะรีบรีบเดินแล้ว <laughs> คิดถึงคิดถึงน้ำฝนนะคะ <laughs> น้ำฝนไม่ได้ไปด้วยนะคะ สอง สองพันเก้านะคะ สองพันเก้าร้อยสิบ สองพันเก้าร้อยนะคะ ประมาณ สองพันเก้าร้อยกิโลนะคะ แต่ว่าน้ำป้าบุญศรีเขาจะกลัว กลัวตาช่างนะคะ ตัวตาช่างหน่อยนึงเขาจะไม่ค่อยนิ่ง และอีกแบบหนึ่งคือน้ำฝนก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ แต่ถ้าน้ำฝนมาด้วยก็จะนิ่งนิ่งนิ่งมากเลยแหละนะ แต่อันนี้เขาก็พะวงแบบห่วงน้ำฝน น้ำน้ำฝนอยู่ในป่าเชือกเดียวนะคะ แต่คุณป้าก็มาแค่แป๊บเดียวนะคะมาแค่แป๊บเดียว คุณหมอรู้นะคะว่านั่งได้ไหมนะคะ <laughs> เพราะว่าคุณหมอไปเจาะเลือดป้าแบบบ่อยมากนะคะ บ่อยมาก ก็นั่งเอาแบบง่ายกว่านะ อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ถือว่าคุณป้าบุญศรีสุดยอดนะคะ เอ้ยร้องเสียงดังเลย ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว คิดถึงหลานมากนะคะ คิดถึงหลานมาก โอ้รีบวิ่งเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ไม่เดินนะคะ วิ่งเลยนะคะ น้องช้างน่าจะมากันหลายเชือกนะคะ แต่คุณหมอนัดช่วงบ่ายโมงมันก็จะร้อนๆนิดนึงนะคะ ร้อนๆนิดนึง เข้าที่เดิมเหรอ ไปแล้วค่ะ เราต้องตามตูดนะคะ ตามตูด พังบุญศรีค่ะ <laughs> เพราะว่าบุญศรีเขาก็โดนเจาะเจาะเลือดบ่อยนะคะ เจาะทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเจาะตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพน้องช้างนะคะ วิ่ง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  <laughs> วิ่งวิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้วิ่งวิ่งแล้ว โอ้โห <laughs> พาพี่กวนวิ่ง <laughs> โอ้ย พาพี่กวนวิ่งเลยนะคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงกันมากเลยนะคะ <laughs> น้ำฝนอยู่ใกล้โรงพยาบาลร้องเรียกก็ได้ยินเสียงนะคะ โอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นไง น้องช้างพาวิ่งเป็นไง สนุกไหม <laughs> <laughs> โอ้ยคิดถึงกันมากคิดถึงกันมาก อ๋อ น้ำฝน ไม่ได้ไปกับคุณป้าใช่ไหม โอ้โห
เรียกงอนงอนคุณป้าเลย
หวงหวง ฮะ
งอนคุณป้าเขาไม่ให้ไป
งอนคุณป้าเหรอแหมคุณป้าไม่ให้ไปด้วย เขาไปแป๊บเดียวน้ำฝนห้านาทีลูกห้านาที แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ยเนาะ <laughs> หวงหวงหวงนะคะหวงหวงเป็นแบบนี้ก็เห็นแบบอยู่ด้วยกันนะคะ ความรักความผูกพันของน้องช้างนะคะ ก็จะรักกันมากเลยนะคะรักกันมากๆ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ